มานะได้เข้าจักซีนไป ไปทางไหนล่ะ
ไปทางไหน
นางเอกอ่ะออกสุดท้ายมู
มานะนะ มานะ ท่านได้เข้าจักฉากอยู่ติ
นางเอกจะพูดเขาว่าแต่ว่า
อันกองถ่ายนัดจักโมง กองถ่ายนัดจักโมง
นัดน้องมานาบ่ายสาม
บ่ายสาม ตอนนี้จักโมงแล้ว
เก้าห้าโมงแล้ว
ห้าโมง
บ่าวเอกสองไหม บ่าวเอกไหม บ่าวเอกมากเก่าโมงเลยไหม เราออกสองวีไหมเพลงภาสนาใดไหม
เออ
เออ
บ่าวเอกไหมแตกแตก
มานะ มานะชนะอยู่ออกสามวิ
เออ เดี๋ยวพี่จะให้มันหอดสาม
สามวิเนาะ
พี่เดี๋ยวพี่จะดันให้มันได้สาม
สองนาที เอ้ยสองวิจุดเก้าเก้าเก้า
อาจจะเป็นฉากนี้ก็ได้มันหน่อยอาจจะเป็นฉากนี้ก็ได้ดิ
ฉากเลิฟซีนบ่
เนี่ย พูดเลยนะ
ทีมงานน่ะเหรอ โอ้ยปลดเอากูจับยัดเข้ารถตู้ครับบ่
บอกหน่อยๆนี่คือ
เออมักน้อยๆนี่ กากเป้าจับทีมงานน้ำเพชรยัดเข้ารถตู้กระทำชำเรา
ไม่ใช่ชำเขานะเป็นชำเรา
แม่หมิวว่าจะข่อยเอาลูกจะไปกระทำชำเรารถตู้เฮ็ดจั่งใดมันไปเปิดท้ายรถตู้ข่อยมันเอาเสียไปไว้
โอเค อ่างั้นพระเอกเดินจากตรงนี้ดีกว่าโทษทีขยับอ่าเข้ามาเข้ามา อ่าทางตรงหน้าบันไดใช่ใช่ใช่โอเคตรงนั้นแหละ
อะไรดีต้นน้ำ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
แล้วค่อยเดินเข้ามาใหม่
สรุปต้นน้ำเดินไปกับพระเอก
โอเคครับมาเป็นตัว blocking นะ
ฉันไปก็ได้เอก
ต้นน้ำ
สรุปว่าดีนะ
อ่ะ <laughs> สรุปเองบ่
ลง speed and
มาถ่ายรูปคู่กับรางรถไฟให้เราสักรูปหน่อยนะ
action เดินมาโอบ
โอ้ยกอแป้ง
พระเอกมา
ถ่ายรูปกับรางรถไฟไง
พูดดิคนนี้แฟนผมครับ
ฮะ
พระเอกได้ยิน ขออีกทีนะ แต่พระเอกยืนตรงนั้นเลยก็ได้ครับไม่ต้องเดินละเดี๋ยวขอใหม่อีกทีนึงนะ รีบหมอล็อกเลย เออ
ใส่เสื้อผิดทางอีกแล้ว
อ่ะโอเคพระเอกลงไปสักเก้าสองเก้าแล้วเดินมาใหม่ครับ action แล้วเดินขึ้นมาเลยนะ พอ action ปุ๊บก็คนนี้คนนี้สาวผมครับ
ต้นน้ำหยุด
ปึ๊บ มาตัว กล้อง speed and action พระเอกมา นางเอกองค์หญิงเห็นพระเอกเดินมาหาองค์หญิงเลย ไม่ต้องมองกล้องสิ มาหาผู้หญิงชัดๆไม่ต้องมองกล้อง
ต้นน้ำเขาไม่ได้ให้เธอเขิน
เออ อีต้นน้ำเขาผู้ใดบิวบทให้นี่ต้นน้ำต้องเขินบ่
อย่ามองกล้องนะพระเอก
ต้นน้ำอย่าเพิ่งเขินเดี๋ยวจะให้เขินอยู่เดี๋ยวได้เขินอยู่ เดี๋ยวมันจะมีให้เขินอยู่หนูรอก่อนลูก
มาทีครับ
หนูรอก่อนเดี๋ยวจะได้เขิน
กล้อง ปิด and ไอ้ต้นน้ำเหลื่อมหน้านิดนึง ได้ and action พระเอกเดิน พระเอกได้ยินพอดี มาพระเอกเดินมาผู้หญิงเห็น เดินมาประจันหน้าเลย ดีดี ต้องยิ้มสิ มันจะไม่เสร็จนะ
ว่าหนูเห็นเหียเนี่ยเรายิ้มเรายิ้ม
เอาใหม่ครับ
ไม่ถ้าเราส่งอารมณ์เขาก็จะได้
เนี่ย
กว่าจะเป็นนะครับ เอ็ม วี หนึ่ง เอ็ม วี อาร์ตริมทางรถไฟครับพี่น้อง คือพญานาคแล้วขายยังไม่ปะปัดขนไก่ตีนั่น เอาโอ้ยไปปัดให้รถเกินซื้อกันออก รถฝุ่นหลายประสันบ่ได้ พอน้ำจะเทียงอุ้ยพี่หมอนพี่หมอนวิวสวยมากเลยพี่หมอนหนึ่งสองสามหันมาปุ๊บ เออ ได้ปรับเสียง สับหน้า <laughs> มันแย่งไก่เถอะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะ สวยแค่ใกล้ๆมันไม่ได้มันต้องแบบ
หน้าไม่หยือนะ
ไม่เหลือไม่เหลือ ให้มันแบบ
บอกว่าสร้างแต่งหน้าสร้างซับหน้า
จางซับหน้าเพราะว่ามือนี้เพิ่นวันนี้เขาทำงานผิวเองนะ
อ่า
ใช่เขาลงคอนซีลเลอร์ค่อยๆทำลงผิวเอง
เมื่อห้าราคารูปไป
เอาเฮาเฮ็ดงานเฮาต้องถ่ายรูป
ถ่ายรูปเดียวเลย
เฮ็ดงานถ่ายรูป
แต่งงานอย่างตัวน้ำ
เดี๋ยวพ่อโจว่าบ่มาถ่าย พ่อโจบ่ได้มานำมื้อนี้
ผู้เบา ผู้เบาได้ยินว่า
ผู้ใดจับเช็ดสบายมันพี่หมอนติ ทำไมเป็นฟุ้งฟิ้งน่ารักจังเลยวันนี้
หมวกหมวกพี่มิ้วซื้อมาพอดีกับสีเสือเจ้าของกระเป๋า พี่
แก้มไหนจะเหลือแล้วเป็นไงต่อ
ลารู้สึกตกใจ
เห็นแล้วเขาก็จะเดินเข้ามาหาเราเอง
เดี๋ยวเราเดินที่ให้คิวแล้วเดินมาเดินมาประจำหน้าเลยครับอันนี้เลยครับ
ซ้อมเลยค่ะ
เราจะยืนมานี่มาแล้วก็ถาม มาไหม แล้วก็ แฟนไหนแฟนมานะมา
มานะ
มามา
มานะมาแล้วนางเอกเขาเอิ้นแล้วเร็วๆได้ข่าวแล้วเร็วๆ ไปแล้วเขาเอิ้นกันแล้วไปเร็วๆซับหนาบ่เติมปีกบ่ปากหัน
จะเพิ่งขึ้นส่งเงินก่อน
นี่ไงมานะมาแล้ว
เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันดี
เอาเป็นแฟนกันเอาเป็นแฟนกันบ่
เดี๋ยวองค์อิงก็จะเรียกนะ เดี๋ยวเราพร้อม
หักมุมมาก
ผู้เป็นแต่ฮะตะอแต่แอะอยู่พี่น้อง
ต่อแต่แอะ
แล้วก็ชี้นะพอเขาชี้มาแล้วก็เข้ามา เราเข้ามาสิครับมาบอก เออแล้วก็ผมก่อน
อืม
เออองค์ก็เลยบอก
ฮะ
แล้วมาเดิน
เอาเขินเนาะ
ทิ้งไว้สองคนที่มองหน้ากันแล้วก็ยิ้มให้กันแค่นั้น
แสดงที่ผู้เป็นแต่ฮะ
โอเคหัวจะหัวไป
หัวเด้อหัวเด้อพี่สกัดหลุดได้นิดหน่อยเลย ปล่อยกระยอดกระทิบไทยไม่มีละ
ปากกายมึงยังหัวเลยมันสีคำแล้ว
โอเคเตรียมตัวสองคนโอบกันเหมือนเดิมโอบนะครับใกล้ชิด
สาวผมลุก
แน่นเฮ็ดหน้าเอง
พร้อมครับกล้อง speed
แต่งหน้าเอง
สองหนึ่ง
หน้านวลมาสั่น
action
ตรงนี้หันมาเห็นพระเอกซิตรงนี้ พระเอกไปอีกวิ่ง ไป ยืน
หุ่นผู้สาวหุ่นผู้สาวเขาอยู่ไป
ยิ้ม
จับแก้มกันหน่อยสองคนนั่นมานะ มานะกับน้อง
ไปเดินไปสองคน
เข้าใจหลาย
เข้าใจหลาย
นี่แหละค่อยออกสามวี
สามวีกันยังดีนะมันดิน
ติดหนึ่งมาแรง
ฮะ
ติดหนึ่งมาแรง
ติดหนึ่งแรงไหมนี่
แรง
ศูนย์จุดห้าเลยไม่ต้องหนึ่ง
พี่ก็ติดอยู่ติดพระเอกอย่างแรง
ตาเดียวได้เล่นวัน
ฮะ
ตาเดียว
บอลาบ่ได้เขาสิคัด มุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังอยู่
เป็นนางเอกอีหลีเอาก็เรียนก็ได้
อ่ะพี่น้องขอไปติดตามใน เอ็ม วี นะครับวันที่ แปด เมษายนนี้ on อันพร้อมกันทั่วประเทศ เก้าโมงเช้านะฮะ รอแชร์ รอเชียร์ รอกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเวลาพี่น้องแล้ว เขาลังห้านละ
มี